ธุระก็คือหน้าที่ที่ภิกษุสามเณรควรจะศึกษานั่นก็คือวิปัสสนาธุระกับคันถธุระ เอาไอ้หนูมาทำอะไร
พ่อบอกให้เอาสมุดมาคืนครับ
ขอบใจมาก เอาพูดคำว่าคันถธุระพร้อมกัน
คันถธุระ คันถธุระ
อ้าว ใจลูก
พ่อคันถธุระเนี่ยมันคืออะไรเหรอครับ
คันธธุระ เป็นภาษาบาลีแปลว่าหน้าที่ในการศึกษาเล่าเรียน
แล้วพระเณรเขาต้องเรียนไปทำไมครับพ่อ
อ๋อในต้นไม้สิ่งที่แข็งที่สุดก็คือแก่นเราก็เลยเอาไม้มาทำเป็นโต๊ะเป็นตู้เอาไปสร้างบ้านให้มั่นคงแข็งแรงถ้าเปรียบพระพุทธศาสนา สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า
อ๋อพ่อจะบอกว่าพระธรรมก็คือแก่นของศาสนาพุทธใช่ไหมครับพ่อ
เก่งมากลูกแล้วคำสอนนี้ก็ถูกถ่ายทอดเป็นภาษาบาลีมา 2,000 กว่าปีแล้ว
โหตั้ง 2,000 กว่าปีเลยเหรอครับ
ใช่แล้วถ้าพระเณรรูปไหนได้เรียนภาษาบาลีก็จะทำให้เข้าใจพระธรรมคำสอนได้ถ่องแท้มากขึ้น เหมือนอย่างในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาภาษาบาลีของพระภิกษุและสามเณรก็เลยทรงพระราชทานทุนเล่าเรียนหลวงให้พระเณรได้ศึกษาพระธรรมที่เป็นภาษาบาลี จ้อย
ครับ
รู้ไหมชาวพุทธอย่างเราก็เปรียบได้กับเม็ดดิน ที่ต้องช่วยกันโอบช่วยกันอุ้มต้นไม้แห่งพระพุทธศาสนาเอาไว้ให้อย่างรากลึกแข็งแรงมั่นคง มีอะไรก็ต้องช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยให้พระเณรท่านได้มีโอกาสได้เรียนภาษาบาลีตามแบบอย่างที่พระองค์ได้ทรงทำไว้
ร่วมกันรักษาแก่นธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำนุบำรุงรากแก้วของพระบวรพุทธศาสนาสืบสานพระราชปณิธานเพื่อดำรงไว้ซึ่งความเจริญและยั่งยืนสืบไป
เพราะฉะนั้นจึงเป็นความจำเป็นที่จะต้องมีผู้ศึกษาภาษาบาลีเพื่อรักษาคำสอนของพระศาสนาให้ตรงตามหลักความจริงตามวัตถุประสงค์ของพระองค์คำสอนของพระศาสนานั้นเป็นสัจธรรมเป็นความจำเป็นของมนุษย์ที่เกิดมาในโลกนี้ทุกคนไม่ใช่เป็นของจำเป็นสำหรับชาวพุทธเท่านั้น
ร่วมสนับสนุนโครงการส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนิเวศวิหารในพระบรมราชูปถัมภ์